สวัสดีครับมาพบกับผมนายรักต้นไม้เช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้มีไม้ล้อม ตัวใหม่ตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมเอามาฝากท่านผู้ชม ซึ่งอยู่ต่อหน้าท่านผู้ชมนี้เนาะ เขาชื่อว่าคลิทอเรีย เป็นไม้ มาจากต่างประเทศครับท่านผู้ชมแต่เจริญเติบโตได้ดีในประเทศไทยครับ ซึ่งต้นของเขาครับท่านผู้ชม จะ สามารถขยายพันธุ์ด้วยการ ตอนกิ่งเนาะสามารถปลูกเป็นไม้ขุดล้อม ได้ครับแล้วก็ มีทรงพุ่มนะครับ มีดอกคล้ายกันกับดอกอัญชันเลยนะครับท่านผู้ชมแต่มีสีม่วงแล้วก็เข้มกว่าซึ่งดอกอัญชันของเรา จะมีดอกออกสี ม่วงม่วงฟ้าฟ้าคำคามนะครับแต่ คลิทอเรียก็ จะมีดอก คล้ายๆกันครับแต่เป็นพลวงครับท่านผู้ชม ห้อยระย้าลงมาครับคล้ายกันกับวิกตอเรียที่เป็นสีม่วงครับที่วิกตอเรียเขาจะ เป็นพวงระย้าลงมาเหมือนต้นราชพฤกษ์หรือคูนบ้านเราครับท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมเคยเห็นเนาะ แต่ตัวนั้นไม่ได้มีราคาแพงเหมือนตัวนี้ครับท่านผู้ชม ตัวนี้จะขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งนะครับนายรักต้นไม้ก็เพิ่งได้มาครับท่านผู้ชมแล้วก็จะเอามาปลูกเป็นแม่พันธุ์แล้วก็จะ จำหน่ายจ่ายแจก ไปในอนาคตนะครับเพราะว่ามองว่า ดอกของเขาครับท่านผู้ชมจุดเด่นมันอยู่ตรงนี้ครับ ดอกสีม่วงเป็นพวงแบบนี้ครับดอกใหญ่ด้วยไม่เหมือนกับ วิกตอเรียครับวิกตอเรียก็จะเป็นสีม่วงเนาะคล้ายๆกันชื่อก็คล้ายกันครับท่านผู้ชมเขามาจากนู่นนะครับ มาจากประเทศออสเตรเลียนะครับแต่ว่า เจริญ เติบโตได้ดีในบ้านเรา แล้วก็มีดอกหอมครับหอมมากๆถ้าเรามามาปลูกเป็น ไม้ ให้ร่มเงาครับท่านผู้ชม แล้วก็ มีกลิ่นหอมด้วยคล้ายกัน กลิ่นของเขานี้ไฮโซโก้เก๋มากครับท่านผู้ชม เป็น กลิ่นคล้ายๆกับกล้วยไม้ชนิดใดนะ นายรักต้นไม้ก็ นึกไม่ออกครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้องไปสัมผัสแหละครับต้องไปสัมผัสแล้วต้องไป ดูดอกของเขาจริงๆครับตามร้านไม้ล้อมหรือแต่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับนายรักต้นไม้จะ เอาไปปลูกนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมด้วยเหมือนกันนะครับเป็นสำหรับคนที่ชอบ ไม้ในไม้ดอกแล้วก็เป็นไม้ขุดล้อมได้ด้วยครับต้นนี้นะครับเป็นเป็นต้นแม่พันธุ์ครับท่านผู้ชมเขาไม่ขาย จะขายต้นข้างกันตรงนู้นนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมที่นอนนอนอยู่ตรงนั้นต้นนั้นสองหมื่นครับท่านผู้ชมแต่นายรักต้นไม้ ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี ไม่มีสตังค์ซื้อถึงขนาดนั้นครับท่านผู้ชมเลยได้ต้นเล็กๆนะครับต้นต้องใช้คำว่าเล็กๆ <laughs> มาครอบครองนิดนึงครับ ก็ จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับก็เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ต้นคล้ายกันกับต้นราชพฤกษ์หรือคูนนะครับใบแต่ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมใบใหญ่กว่าแล้วก็มีความเบากว่า มีความมันวาวน้อยกว่า นะครับก็ มีกลิ่นหอมนะครับ ก็ศัตรู น้อยนะครับตามที่นายรักต้นไม้เห็น แล้วก็คุยกันกับ พี่เจ้าของสวนนะครับก็บอกว่ามีมีต้นแม่พันธุ์นี้ต้นเดียวแล้วก็ได้ตอน ขายอยู่เรื่อยๆนะครับก็ต้นเล็กนิดเดียวนะครับเท่านิ้วก้อยครับท่านผู้ชม ต้นละ เป็นพันบาทเลยทีเดียวสำหรับกิ่งตอนตัวนั้นนะครับก็ สร้างความ น่าสนใจให้กับนายรักต้นไม้ ตัวนายรักต้นไม้เองก็เสาะแสวงหาต้นไม้ใหม่ๆครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่แล้วก็มาตัวใหม่ด้วยครับมาฝากท่านผู้ชมถ้าท่านใดอยากมีในครอบครองนะครับอันนี้นายรักต้นไม้ไม่หวงเลยนะครับไม่มีอะไรที่เป็นการค้าสำหรับนายรักต้นไม้แหละครับก็มีแต่ความปรารถนาดีให้กับพี่น้อง ชาวรักต้นไม้ด้วยกันเนาะเพื่อที่จะ ได้ เอามาสะสมหรือว่าเอามาทำประโยชน์ได้ให้กับตัวท่านเองนะครับนายรักต้นไม้ก็ได้บุญไปด้วย ได้ ความชื่นชมหรือว่าได้ บอกกล่าวนะครับไปให้กับ เพื่อนๆในการที่จะ ปลูกต้นไม้แล้วก็ สิ่งที่สำคัญเลยครับเรามีพื้นที่สีเขียวในบ้านของเรา แล้วก็ประเทศชาติและโลกของเราด้วยครับท่านผู้ชม และอีกอย่างหนึ่งที่ได้กลับคืนมานั้นก็คือ เงินในกระเป๋าสตางค์ของท่านเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ รู้ก่อนได้ก่อนครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ไม่ ไม่ว่ากันนะครับนายรักต้นไม้จะมาอัปเดตใน อี พี หน้านะครับปลูกให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับแล้วก็จะเอามา เป็นต้นแม่พันธุ์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอัปเดตอยู่เรื่อยๆถ้าท่านใด นู่นแหละครับอีกปีหนึ่งข้างหน้าครับตอนนี้ยัง <laughs> ยังไม่ได้ลงหลุมนะครับท่านผู้ชมน่าจะคล้ายๆกันกับ เขาเรียกว่านิทานเรื่องหนึ่งเนาะ จะปลูกพริกเพื่อที่จะ ซื้อควายครับท่านผู้ชมมาทำนา อันนี้ก็คล้ายๆแล้วก็ เขาเรียกว่างานยังไม่เกิดขึ้นนะครับมีความฝันที่จะซื้อควายนะครับผัวเมียคู่หนึ่งก็ เถียงกันนะครับจะปลูกพริกอยู่บน คันนาอยู่บนเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาอีสานเรียกภูเขาเล็กๆนะครับเขาเรียกว่าโพนนะครับ แล้วก็จะคุยกันว่าถ้าขายพริกได้นะครับท่านผู้ชมก็จะ เอามาซื้อควาย ไอ้คนเป็นสามีก็บอกว่าจะซื้อควาย ตัวเมียตัวใหญ่ๆนะ แล้วเมียก็บอกว่าคนที่เป็นภรรยาก็บอกว่า ต้องซื้อตัวที่มันมีลูกสิ ถ้าเป็นตัวเมียก็ให้เขามีลูกเนาะ เราก็จะได้มี ควาย สองตัวเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนที่เป็นสามีก็บอกว่าเอ้าถ้ามีลูกก็ดีสิ ไอ้คนที่เป็นภรรยาก็บอกว่าอ่าพี่ก็ขึ้นไอ้ตัวแม่มันหนูก็จะขึ้นไอ้ตัวลูกมัน ไอ้สามีก็บอกว่า ไปขึ้นไม่ได้หรอกไอ้ตัวเล็กอ่ะลูกมันเดี๋ยวมันจะหลังหักเอ้าทำไมจะขึ้นไม่ได้พี่ก็ขึ้นตัวแม่สิ หนูก็ขึ้นตัวลูก ไม่ให้ขึ้นก็กลัวมันหลังหักเอ้าทำไมบอกไม่ฟังนะก็ได้จอบคนละอันครับท่านผู้ชม คนที่สามีก็บอกเมียไม่ฟังนะบอกภรรยาไม่ฟังก็ เอา จอบฟาดภรรยาไปเลยครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่านั่นแหละครับยัง ลงมือก็ยังไม่ได้ลงมือทำครับท่านผู้ชม แต่เรื่องเกิดแล้วนะครับ คนที่เป็น สามีก็ได้ ฆาตกรรมภรรยาเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม <laughs> อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเนาะเหมือนนายรักต้นไม้เพิ่งจะ ซื้อต้น พันธุ์มาเองนะครับก็จะเป่าประกาศ แจกจ่ายให้กับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นขำขันวันอาทิตย์นะครับวันหยุดแบบนี้ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเนาะนายรักต้นไม้เองก็ โดยปกติแล้วก็จะเป็นคนอารมณ์ขันครับท่านผู้ชม มาฟังนายรักต้นไม้ก็ไม่ใช่ว่าจะมาดูแต่ เรื่องต้นไม้อย่างเดียวเนาะก็คอยดูนะครับว่าจะมีเรื่อง ขำขันหรือเรื่องที่ ไร้สาระบ้างนะครับแต่มีแฝงด้วย เขาเรียกว่าการใช้ชีวิตมาฝากท่านผู้ชมด้วยเนาะ ก็เป็น สาระเล็กๆน้อยๆครับที่ คุณแม่เคยสอนมาครับคุณแม่เคยสอนผมมาว่า ถ้าเราจะทำอะไรแล้วนะครับจะพึ่งตีตนไปก่อนไข้หรืออย่าฝันอะไรเยอะแยะมากมายต้องทำให้มันเป็นจริงครับท่านผู้ชมอันนี้นายรักต้นไม้ก็ถือว่าเป็นจริงไปในเปาะหนึ่งแล้วนะครับซื้อมา ลงทุนนะครับเป็นการลงทุน ลงทุนมีความเสี่ยงครับท่านผู้ชมแต่ต้องลง ก็มาสรุปกันเลยแล้วกันครับท่านผู้ชมว่าต้นไม้ที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมคือ คิ สะกดด้วยคอควายลอลิงสระอีนะครับอ่านว่าคลิคลิทอเรีย เป็นต้นไม้มาจากประเทศออสเตรเลียครับมีกลิ่นหอม หอมมากครับหอมแบบหอมแบบผู้ดีครับ แล้วก็ เป็นพืชที่ศัตรูน้อยครับเอามาปลูกเป็นไม้ล้อมหรือมาให้ ร่มเงาให้กับบ้านท่านผู้ชมได้นะครับแล้วก็สามารถตอนกิ่งขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่ง เอาไปให้กับ ตัวท่านเองมีรายได้ได้ด้วยนะครับแล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่นที่คุณรักได้เนาะอันนี้ก็เป็นสาระดีๆนะครับมาฝากกันในวันนี้ก็ฝากไว้กับไม้ตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมที่มีดอกสีม่วง ที่ท่านใดหลงไหลในสีม่วงและมีกลิ่นหอมแบบนี้นะครับมองหาต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่จะไปปลูกในบ้านท่าน สำหรับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของนายรักต้นไม้ด้วยนะครับหากมีคอมเมนต์หรือว่าข้อสงสัยเกี่ยวกับไม้ชนิดใดคอมเมนต์ลงมาในด้านล่างนี้ได้เลยหรือจะเป็นกำลังใจให้กับท่านใดนะครับหรือนายรักต้นไม้เองนะครับก็คอมเมนต์ลงมาในด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือว่าอยากอยากได้ ไลน์ ไอ ดี นะครับสอบถามมาได้เลยนะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์นายรักต้นไม้ขอสงวนสิทธิ์ วันนี้จากกันไปแล้วนะครับสวัสดีครับ